สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตมุมมองของตัว Bitcoin กันต่อนะว่า วันนี้นะครับมีมุมมองไอเดียการเทรดแบบไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นครับถ้าเกิดว่าใคร ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดติดตามผมได้นะครับ ที่ช่องทาง YouTube นะครับ ก็คือช่อง อ่าตามกดค้นหานะครับก็กดคำว่าตามผมลงทุนคริปโตนะครับ ก็จะเจอช่องนี้หรือก็สามารถกดติดตามนะครับ หรือว่าถ้าใครหาไม่เจอนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยจะมีลิงก์นะครับ แปะอยู่นะก็สามารถเข้าไปกด กดติดตามได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอช่องทางเพจนะครับ ก็จะมี ลิงก์ให้กดติดตามอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับ ใครนะครับที่สนใจในส่วนของการ เปิดบัญชีกับทางเพจนะครับ หรือทางช่อง ตามผมลงทุนคริปโตเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ คลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ กดตรงคำว่าเปิดบัญชีนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามตามที่ที่ระบบแจ้งมานะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาเปิดบัญชีกับทางเพจได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจะมี service บริการต่างๆ เพิ่มเติมให้นะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีการแชร์มุมมอง หรือไลน์ไลน์กลุ่มในการคุยแผนของตัวคริปโตนะครับ ก็สมัครเปิดเข้ามาแล้วแล้วก็อาจจะทัก ไลน์มาหาผมก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ในส่วนของตัว รายละเอียดของการเปิดบัญชีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยก็ไปดูใน ในหน้าเพจได้นะก็คือคลิปนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็คือจะมีวิธีการเปิดบัญชีอยู่นะครับ อันนี้เป็นลิงก์เปิดบัญชีแล้วก็เป็นคลิปเปิดบัญชีนะครับ ก็ไปดูได้หรือดูในช่อง YouTube ก็ก็มีเหมือนกันนะครับ วิธีการเปิดบัญชีกับทาง ทางเพจนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ อ่า ไลน์ แอดนะครับ ถ้าเกิดว่า กดเข้าไปดูในคลิปอย่างเช่นคลิปนี้นะครับ
ถึงในส่วน
ก็จะมีในส่วนของข้อมูลให้กดติดตามนะกดตรงแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างของคลิปนะครับ ก็จะมี ในส่วนของอ่า ลิงก์เปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ลิงก์เข้าไปติดตามที่เพจนะครับ ในเพจก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับทั้งมุมมองของคริปโตทองคำทีเฟกนะครับ ก็มีผมแล้วก็ อาจารย์แบงค์นะครับ หรือว่านะครับถ้าเกิดว่าใครเปิดบัญชีแล้วก็อาจจะทักอ่าไลน์มาผมก็ได้นะครับ เพื่อ add อ่ะอาจ add เข้ากลุ่มนะครับ add เข้ากลุ่มนะครับ เพื่อ ไว้คุยและอัปเดตแผนมุมมองของตัวคริปโตกันนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว Bitcoin วันนี้กัน ราคาก็ จริงๆก็ยังอยู่ในแผนที่ผมให้ไว้เมื่อวัน คลิปล่าสุดก็คือเมื่อวัน น่าจะวันเสาร์นะวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง มกรา ไอเดียเคส หลักๆของภาพของสถานะคลื่นเนี่ย โอเคเราคุยกันเนี่ย ที่เราอัปเดตไปล่าสุดเนี่ยสถานะคลื่นเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือยังใช้ อ่าคลื่นเดิมที่ผมที่เราเคยคุยกันนะครับ สามเคสเหมือนเดิมแล้วก็ภาพย่อยตัวนี้นะครับที่เราตามอยู่เราตามอยู่สามเคสย่อยก็คือ ปรับลงขา C ในรูปแบบของ non expanding หรือว่า ลงขา C ในรูปแบบของ non small หรือว่า ลงในรูปแบบของ impulse wave สามนะครับซึ่ง ตอนนี้เรากำลังตามเคสนี้อยู่ซึ่งถามว่าเคสนี้ยังผิดเงื่อนไขหรือยังผมมองว่าก็ก็ยังนะก็ยังอยู่ในในส่วนของ trend line นะครับแล้วก็อยู่ในโซนแนวรับนะครับ อ่าใครที่รับมารอบที่แล้วเนี่ยอ่ะแผนรอบที่แล้วเนี่ย ใครที่รับมาในรอบที่แล้วนะครับ ใครที่รับมาในรอบที่แล้วเนี่ย อ่าโซนเนี้ยก็ก็น่าน่าจะได้อยู่นะครับ target ขายตรงนี้อาจถึงว่าถึงว่าใครรับตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยก็อาจจะได้ ถ้าขายทันนะเพราะจริงๆไม่ไม่ถึงโซน ที พี ด้านบนอ่ะ อาจจะได้มาเยอะเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครรับมาในกรอบล่างเนี่ย อ่าตรงเนี้ย โอเคอาจจะคุ้มหน่อยนะครับซึ่งตอนเนี้ย ถ้ามองโซนราคาเนี่ย อันนี้อาจจะหลุดโซนแนวรับที่เคยตีไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีแนวรับอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับว่าว่าอยู่ประมาณตรงไหนส่วนตัวก็มองว่าอาจจะมาถึง trend line นี้ก็ได้นะครับเพื่อเพื่อจบ อ่าเคสนี้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามุมมองเนี้ย มันเป็นมุมมองที่ที่เรา อ่าที่ผมให้น้ำหนักว่ามันมีโอกาสใช่เพราะจากการดูจาก สถานะคลื่นย่อยภายในเนี่ยแต่แต่ก็ต้องรอ confirm ในการ break ขา D ตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าไม่เบรกเนี่ย มุมมองที่เราตามอยู่สองเคสนั้นก็ยังอยู่ก็คือ มุมมองนี้ อ่าอันนี้ก็คือเคสแรกนะครับที่ที่เราตามอยู่ก็คือการลง ขา C อ่ะเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ให้ ก็คือเคสแรกที่เราตามอยู่ก็คือเคสนี้ ลงขา C ในรูปแบบของ expanding นะครับ ทีเนี้ยอ่า expanding ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ที่ผมบอกแล้วซึ่งผมมองว่าอ่าในส่วนของชุดเนี้ย ในในขา E เนี่ยอาจจะมี expanding ซ้อน expanding อีกชุดหนึ่งนะครับส่วนตัวก็มองว่าเนี่ยชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ย ในขา E เนี่ยก็จะมี A B C D E อีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะจบตรงนี้แล้วก็ อ่า rebound ถ้าเป็นมุมมองนี้จริงๆนะก็ ก็เป็น triangle ซ้อน triangle ก็จะ ก็ก็สวยเลยสำหรับสำหรับการ rebound แล้วก็หน้า buy นะแต่ confirm ก็คือเบรกตรงนี้ก่อนนะครับถ้ายังไม่เบรกเนี่ย ก็ยังต้องระวังมุมมองอื่นเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ด้วยจุด cut ที่เราที่ผมให้รอบที่แล้วก็ยังไม่ยังไม่ถึงนะเราวาง cut ที่ หลุด low นี้ หลุด low นี้ก็ประมาณสองหมื่น สองหมื่นแปดนะให้ เอ็ม เอ็ม เงินดีๆนะวางเงินดีๆนะเพราะว่า ถ้าใครเทรด forex เนี่ย อันนี้ก็ต้องวางเงินดีๆออกหลอตคำนวณดีๆแต่ถ้าเป็นอ่าเป็นตลาดของ spot ใครที่เทรด Binance หรือว่า Bitkub เนี่ยก็ สะสมได้อยู่นะครับสะสมได้อยู่นะครับแต่ว่าโซนนี้ก็ก็ต้องระวังนะเพราะว่า มันมีเป้า week รออยู่นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า Bitcoin เนี่ยมีเป้า week รออยู่นะครับในคลิปก่อนหน้านะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเคสแรก มุมมองแรกนะครับก็คือ expanding อ่าหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าเราอยู่ในขา C เท่านี้นะครับ อ่าทีนี้ อันนี้ก็คือเคสแรกอ่าผมอาจจะอ่าเขียนให้ดูอีกรอบก็ได้อันนี้ก็คือเคสแรก เคสแรกนะครับ expanding นะครับ ต่อมาเคสที่สองนะครับ เคสที่สองเนี่ยเป็นเคสของการลงเป็น non นะครับ ขออนุญาตใช้เป็นอันนี้เลย ของการลงเป็น non เนี่ย ก็มองว่าชุดนี้น่าจะลงมาเป็น A B C และชุดนี้ก็อาจจะ rebound X นะครับ ก็คือต่างกับ expanding ตรงที่ expanding เนี่ย อ่ามันอาจจะเบรกตรงนี้ อ่าโทษครับ expanding เนี่ยมันจะเบรกขานี้เลย ขาขาอ่า target ก็คืออยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ก็คือจะเบรกหัว B เป็นการ confirm จบเคสแรกอันนั้นคือ target แต่ถ้าเป็นเคสเนี้ยก็คือ X เนี่ยอาจจะอยู่แค่แถวๆเนี้ยแล้วแล้วลงต่อนะครับ เพื่อลง A B C อีกชุดหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเป็นหน้าลงก็ระวังมุมมองนี้ด้วย เพราะจะมีโซนแนวรับใหญ่อยู่ตรงนี้ที่ผมทำไว้เนี่ยโซนสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะครับ โซนนี้ซึ่งเป็นเป้าไกลเลย แนวรับระยะสั้นก็อยู่ตรงโซนสีเขียวตรงนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตแผนให้ดู อันนี้ก็เป็นเคสที่สองก็คือเคส non นะครับ เคส non small เคสสองนะครับ เป็น non small ต่อไปเคสที่สาม นะครับ เป็นมุมมองของ impulse เป็นลงเป็นแบบ impulse P U L S E impulse เนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ในเว็บสาม หนึ่ง ปรับสอง แล้วก็ปรับสามนะครับ แต่อย่างที่ผมให้ข้อสังเกตไปแล้วว่า สี่ต้อง overlap หัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นมุมมองของชุดขึ้นหนึ่งขยาย extension จริงๆ เพื่อลงห้า เนี่ย มุมมองนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้าเป็นชุดเนี่ย แต่ว่าผมให้ข้อสังเกตแล้วบอกแล้วว่าเหตุผลว่าที่ให้น้ำหนักน้อยอ่ะเพราะว่าอะไรนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็ลองไปดูได้ ในส่วนของตรงเนี้ยเป้าของคลื่นสามเนี่ยจริงๆในส่วนของกฎของการเป็นชุดคลื่นหนึ่งขยายเนี่ยถ้าเราวัดจากตรงเนี้ยไม่ได้วัดที่ไส้ตรงเนี้ย มันก็ถึงเป้ามันแล้วนะ อ่ะคลื่นสามจริงๆเนี่ยมันจะยาวอย่างน้อย หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ก็คือโซนนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งตอนนี้มันยาวมาจนถึงแนวประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งมันจะยาวเท่ากับหนึ่งนะถ้ามันมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้ามันมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นซิกแซกมากกว่านะเป็นการลงแบบซิกแซก A B C ชิ้นของก็คือเล่นเล่นเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น อาจจะเล่นถึงเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ถ้าเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันอาจจะเนี่ยแหย่ low เนี่ยเขี่ย low นะ อาจจะตบหลุด low แล้วก็ดึงกลับก็ได้ไม่แน่นะ เพื่อให้คนขายของหรือก็เคลียร์คนตรงนี้ออกด้วย เคลียร์คนตรงนี้ออกด้วย เนี่ยอาจจะตบหลุด low แล้วก็ดึงกลับก็ได้นะ เพราะฉะนั้นโซนแนวรับตรงนี้ก็เป็นโซนที่ที่น่าสนใจสำหรับเคสนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นมุมมองของ ของตัวคลื่นสาม อ่าโอเคตรงนี้มีประมาณนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรง อ่ะเคสนี้ก็มีหน้าตาประมาณนี้ก็ ถ้าหลุดอาจจะตกหลุดแล้วก็ดึงกลับนะถ้าเป็นเคสของ คลื่นสามแต่อย่างที่ผมบอกว่า อย่างที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นออกเป็นแนวซิกแซกมากกว่านะถ้าลงมาถึงเนี่ยเพราะว่า ก็จะเข้าสู่เคส none อ่ะก็คือมีโอกาสเป็นเคสสองมากกว่านะครับ ก็คือเป็นแค่ A B C นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเล่นเนี่ยมันเล่นแค่เป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเป็นคลื่นหนึ่ง หนึ่งขยายจริงๆเนี่ยสามไม่ควร ยาวเท่ากับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นคลื่นขยายสองคลื่นนะครับ เป็นคลื่นขยายสองคลื่น ซึ่งมันไม่ไม่ควรเกิดนะครับถามว่าเป็นไปได้ไหมในกฎของ equality rule ข้อสี่เนี่ย กฎของการเท่ากันเนี่ย ก็ก็เป็นไปได้แต่ว่าผมว่ามัน ให้น้ำหนักน้อยนะให้น้ำหนักของ zigzag มากกว่านะครับ ประมาณนี้ ถ้าไม่ได้ลงเป็น expanding ในภาพที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นไอเดียในการเทรดของวันนี้ก็คือ ถ้าใครจะ bet หน้า buy นะครับ ต้องมีจุด cut นะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะดูแผนครับ ถ้าเราดูสัญญาณ indicator ตอนนี้ก็คือ มีสัญญาณ ในส่วนของ divergence เนี่ยใน time frame ของ สอง ชั่วโมง นะครับในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ ของชุดเนี้ยมีมีแล้วนะเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เบรก เส้นสีแดงตรงนี้ได้เนี่ยก็จะมีเป้าที่โซน สีแดงด้านบนนะครับ ก็คือมีมีลุ้น rebound แรงๆได้หรืออาจจะไปโซน พี พี ตรงนี้เลยนะครับ ก็รอดูแล้วกันใครจะเล่นรอเบรกก็ได้ครับสำหรับหน้า buy นะแต่ว่าจุด cut ก็คือหลุด low ที่มันดีดขึ้นมาอันนั้นจะใช้ low นั้นเป็นเป็นจุด cut ได้ ก็จะมีจุด cut ที่ค่อนข้าง อ่าค่อนข้างปลอดภัยกว่าถ้าแบบนี้มันเรายังไม่รู้ว่าแนวรับจริงๆเนี่ย จะเอาตรงไหนนะเพราะว่า แนวรับสำคัญแถวโซนเนี่ย อ่าเจ้ามือก็ ทุบลงมาเรื่อยเลยครับ ทุบลงมาเรื่อยเลยอ่ะอันนี้ก็คือมี divergence ของสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะ เป็นเป็นแนวเดียวกันเนี่ยหนึ่งชั่วโมงก็มี สามสิบนาที อ่ะก็มีประมาณนี้ ก็รอรอสัญญาณ confirm นะอันนั้นเป็น divergence ในภาพใหญ่แต่ถ้ายังไม่เบรกเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ราคาจะลงต่อนะครับ มาหา target zone ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับไปที่ time frame สี่ชั่วโมง นี่นะ มีโอกาสนะครับที่ราคาจะลงมาหา target zone ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะสำหรับสำหรับรอบนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน เหรียญถึง สามพันสองร้อยสี่สิบสาม เหรียญนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นแนวแนวรับที่น่าสนใจอีกแนวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าดูแนว trend line เนี่ย ของชุดเนี้ยเห็นไหม ถ้าเป็นถ้ามันเล่น trend line ของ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 ชุดคลื่นหลักเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่นสองพัน ก็เป็นแนวรับแรกที่ผมตีไว้พอดีเห็นไหม แต่ถ้ามาเล่นชุดล่างเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ก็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 ยังอยู่ในโซนแนวรับที่ที่ที่ทำอยู่นะครับ กรณีถ้าเกิดว่ามาเล่น expanding zone expanding นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอา อาจหรือว่าจะรอแท่งเขียวสวนมาก่อนก็ได้สักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงมีก่อนว่าตอนนี้ยังเป็นแท่งแดงแดงแดงเนี่ยอาจจะลงต่อได้อีกอยู่นะครับ ก็ให้ระวังนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเข้าก็ให้วางเงิน เอ็ม เอ็ม ดีๆครับ เพราะฉะนั้นแนวตรงนี้เป็นแนวน่าสนใจ จุดคัดอยู่ตรงไหน ก็คือผมมองว่าอาจจะเผื่อ เผื่อการหลุดหลุดโลตรงนี้มานิดนึงก็ได้หลุดโลโซนเนี้ยก็คือประมาณโซนแนวรับที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตรงนี้อาจจะเผื่อมาตรงนี้สักนิดนึงนะเผื่อมาเผื่อมาหน่อยหนึ่งเพราะอย่างที่ผมวัดเป้าเมื่อสักครู่เนี่ย มันมีมี target zone อยู่ที่มันจะลงมาทดสอบและดึงกลับในในเป้าของเวฟสามที่ผมวัดเมื่อกี้เนี่ย ก็ให้ระวังมุมมองนั้นก็อาจจะเผื่อมาสัก สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยอาจจะวาง cut แต่ถ้าเกิดว่าใครวางเงินถึงจริงๆนะทยอยรับเนี่ยใครสำหรับสายที่เล่น ลงทุนระยะยาวนะครับ swing trade นะครับไม่ได้เป็น day trade นะครับถ้าเป็น day trade เนี่ยก็รอดูโซนนี้นะครับอันนี้เป็นโซนแรกแต่ถ้าเป็นสาย swing trade ที่ลงทุนระยะยาวเนี่ย อาจจะแบ่งไม้รับก็คือตรงนี้อีกไม้หนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยโซนเนี่ย โซนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ห้า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามสิบสี่เหรียญตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวที่ใกล้กับหัวหนึ่งตรงนี้ เนี่ยใกล้กับหัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นโซน แนวรับ เป็นโซน Divergence ของ Time Frame Week นะครับ เดี๋ยวผมเปิด Time Frame Week ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยชุด Divergence ชุดเนี่ย ของตัว Sto เนี่ย แล้วก็ แต่ถ้าหลุดตรงนี้นะครับระวังเลยนะเป้า Divergence ของ อาร์ เอส ไอ ของ Week ก็จะมาด้วยซึ่งมันจะน่าจะโหดกว่านี้เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย ถ้าหลุดหลุดตรงนี้นะ สองหมื่นประมาณสองโลเดิมที่รอบที่แล้วเนี่ย เป้าระดับ Week จะมานะครับในรอบของ อาร์ เอส ไอ ซึ่ง ถ้าเป็นอันนี้เนี่ย ประมาณ ห้าพัน เลยซึ่งโอ้โห ถ้าลงถึง ห้าพัน เนี่ย ถ้าลงถึง ห้าพัน เหรียญเนี่ย ผมมองว่าชุดเนี้ยมีโอกาสเป็นเคสเคสที่สองในภาพใหญ่เลยนะเพราะว่ามัน overlap หัวหนึ่งแน่ๆก็แปลว่าชุดนี้ไม่ใช่ impulse แล้ว นะครับถ้าลงมาถึง ห้าพันสองร้อย เหรียญเนี่ย เป้าระดับ week มานะครับ ทีเนี้ย ถ้าลงมาถึง ห้าพันสองร้อย เหรียญเนี่ยมันจะเป็นเคสไหนก็คือเป็นเคสมุมมองที่เราทำเผื่อไว้แล้วก็คือเคสเคสนี้ เคส หนึ่งจุดสอง นี่ครับที่เราคุยกันมาก็คือเป็นการลงกะ A หมายความว่า Bitcoin เนี่ย จบ cycle ใหญ่ไปแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะในการจบรอบใหญ่ของหนึ่ง cycle แล้วก็ตอนนี้กำลังทิ้งของเทของซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ารอบนี้ผมเคยเตือนในหลายๆคลิปก่อนหน้านะถ้าลองมาดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมุมมองเนี้ย แล้วคนที่ไปคนที่ไปเสียดายในรอบที่แล้วเนี่ย โดยเฉพาะอ่ารายย่อยเนี่ยที่ที่เสียดายในรอบที่แล้วก็คือจิตวิทยาคือรอบที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ย มัวแต่กลัวไม่กล้าซื้อนะครับเสียดายแล้วมันขึ้นไป all time high แล้วก็ตกรถ เสียดายกันยกใหญ่รอบนี้ ก็เลย อ่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ ถ้ารับไม่ลืมหูลืมตาเนี่ย ต้องทนนะครับ ต้องระวังนะเพราะว่ารอบอย่างที่บอกถ้าถ้าหลุดเนี่ยเป้าวีคมา ห้าพัน เหรียญนี่โหดมากเลยนะ ทนไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นเคส หนึ่งจุดสอง จริงเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าโหดนะครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันในในเรื่องของจิตวิทยาคือ เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าเจ้ามือเนี่ยอาจจะเอาคืนนะครับหรืออาจจะแค่ตบหลุดโลนี้แล้วก็ดึงกลับก็ได้ หรืออาจจะแค่เอาหรือว่าจะเอาจริงก็คือเอาคืนคนที่ ฉันพลาดรอบที่แล้วฉันรับมารอบนี้ฉันจะรับ ฉันจะเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเก็บ แล้ว ทิ้งไปถึง ห้าพัน เนี่ยแล้วคุณก็ทนไม่ไหวขายจบแล้วก็ดีดกลับ อันนี้ต้องระวังนะครับแต่ดูเป้าระยะสั้น divergence ของชุดนี้ก่อนก็คือโซนตรงนี้ อันนี้จะเป็นโซนที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีการดีดสู้แรงๆเลยแหละตรงนี้ ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ อันนี้ เป็นเป้าระยะไกลนะครับ ส่วนเป้าระยะสั้นดูที่โซนสีเขียวนะครับ ในแผนการเทรดก็คือ ไอเดียในการเทรด ก็คือถ้า สำหรับ ใครจะเล่นหน้าหน้า หน้า buy นะครับ รอดูโซนนี้นะครับ แล้วก็วาง cut ที่ผมบอกว่าเผื่อไปนิดนึง ถ้ามันตบหลุด low นะครับ เอ็ม เอ็ม ดี ดี นะ อันนี้ก็คือเป็นจุดเข้าที่แนวรับ สามพัน สาม สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญ ถึง สองหมื่นเก้าพัน เหรียญนะโดยประมาณนะครับ โซนนี้ แล้วก็ผมก็ตีเส้นไว้ถ้าเกิดว่าตราบใดที่ราคายังไม่ไม่ไม่ผ่านโซนเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะมาหาโซนนี้ได้ แต่เมื่อไหร่ถ้าเบรกโซนเนี้ยโอเค มีโอกาสที่จะไปทดสอบโซนนี้ แล้วก็ไปหาเป้าด้านบนนะครับ ไอ้โซนนี้จะเป็นเป้า rebound ของ time frame ระยะสั้นอยู่นะที่ผมตีไว้ตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าตรงเนี้ยมีมีแนวรับหรือยัง ก็ก็มีแนวรับแล้วสำหรับชุด Divergence เนี่ยชุดที่ลงมาเนี่ยใครจะรับก่อนตรงนี้ก็ได้นะไม้หนึ่งนะครับเนี่ย ชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ยมีแนวรับของชุด Divergence ของสองชั่วโมง ราคาลงมาทดสอบแล้วที่แนว อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยลงมาถึงแล้วก็มีมีการดีดสู้เลยเนี่ย สามหมื่นสองพัน ตรงนี้เนี่ยเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้รับไม่อยู่เนี่ยก็จะมีแนวถัดมาก็ประมาณตรงนี้ก็จะอยู่ในโซนแนวรับที่ที่ที่เราเตรียมไว้ที่เรามัดไว้ตรงนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นแนวรับในใน time frame ใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น time frame time frame ย่อยตรงนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดมาถามว่าถ้าเราเข้าตรงนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าเราเข้าตรงนี้เลยก็อาจจะออกที่ low นี้ก่อนนะครับ ออกที่ low นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้า ถ้ามันหลุดเนี่ยค่อยหาจังหวะเข้าใหม่ที่แถวๆโซนนี้นะครับ แล้วก็วาง cut ใหม่ก็คือเผื่อไปในแนวที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ส่วนหน้า sell เนี่ย จริงๆหน้า sell เนี่ย จังหวะเทรดก็คือต้องเป็นแผนช่วงช่วงเมื่อเช้านะแต่ดีผมไม่ได้ทำคลิป ซึ่งจุดเนี้ยเออเป็นจังหวะที่พอพอจะ หาจังหวะ sell ได้นะครับ แต่ว่า อ่า risk reward อาจจะต้อง ต้องทนหน่อยเพราะว่าเนี่ยจุด cut มาอยู่นู่นเลยเนี่ย จุด cut อันนี้ก็คือดูจากภาพใหญ่นะ แต่ถ้าภาพระยะสั้นก็ประมาณตรงโซนโซนโซนสีแดงนี่แหละ เนี่ยโซนนี้แหละ ประมาณนี้ ก็ รอรอดูแล้วกันว่า ว่าจะประมาณไหนนะครับ ตรงนี้ก็มีอย่างที่บอกตรงนี้ถึงแนวรับแนวรับแรกแล้วนะครับในชุด Divergence ของสองชั่วโมงตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ย แล้วมันยังไม่ผ่านโซนเนี้ย อาจจะลงมาเล่นเป้าใหญ่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง วิธีการสังเกตอีกอันนึงก็คือ ถ้าเป็นในส่วนของชุดคลื่นเนี่ย ตอนเนี้ย ราคาเนี่ย มัน ใช้เวลายังเหมือนกับยังเป็น cycle เดียวกันนะครับ ก็คือ อาจจะลองเปิดไปดู day ในส่วนของ day เห็นไหมระยะเวลาระยะเวลาอ่ะ day ไม่ค่อยชัดสี่ชั่วโมงแล้วกัน ระยะเวลาระยะเวลาของชุดเนี้ยที่ลงมาเห็นไหมจากจาก high ตรงเนี้ยลงมาท่อนเนี้ย ยังใช้เวลาไม่ได้นานนะครับ ถ้าเทียบกับชุดเนี้ยเห็นไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย
ราคาได้ควรควรมีการ sideway ออกข้างมากมากกว่านี้มากมากกว่านี้ครับ ควรจะมีการ sideway ออกข้างที่ใช้เวลามากมากกว่านี้เพื่อการเขียนท่อน ประมาณนี้กันแต่มันยังยังยังทำกรอบไม่ได้อยู่นะยังยังยังความกรอบอะไรผมว่ายังไม่ความกรอบได้ก็คือยกลงแล้วก็ยก high นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ตกลงมารอบนึงนะครับก็เราระวังด้วยครับไอ้ยังมุมมองในการก็ประมาณนี้นะความที่การครับ